ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอ สัมมาวาจาซึ่ง เป็นอริยมรรค ในข้อที่สาม แต่ว่าอยู่ในส่วนของศีลสิกขา คือเป็นส่วนที่ว่าเป็นศีล เป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีสังคม ที่เราจะต้องเกี่ยวข้องสื่อสารกันด้วยวาจา วันจึงนำนัยยะจากพระพุทธดำรัส บ้าง เถระภาษิตบ้าง โบราณบัณฑิตภาษิตบ้าง มานำเสนอใน วาระแตกต่างกันออกไป เป็นว่าเมื่อกล่าวโดยเนื้อหาสาระแล้วเนี่ย เรื่องวจีที่เรียกว่าสุจริตหรือเป็นสัมมาวาจาเนี่ย มันก็คือต้องเป็นเรื่อง ที่จริง เรื่องส่งเสริมสามัคคีประสานสามัคคีกระยับกระชับสามัคคีแล้วคำที่ ไพเราะอ่อนหวาน แล้วก็มีสาระประโยชน์ ซึ่งก็มีรายละเอียด ที่จะกล่าวในโอกาสต่อไปในที่นี้ก็อยากจะนำไปศึกษาถึงนัยยะต่างๆที่ พระเจ้าทรงแสดงไว้บ้างนะพระโพธิสัตว์ได้แสดงไว้บ้างพระเถระทั้งหลายได้แสดงไว้บ้าง ก็ถือว่าเป็นนัยยะหนึ่งนัยยะหนึ่ง แต่ทั้งหมดนั้นก็มีจุดประจบในที่เดียวกันก็คือเป็นสัมมาวาจา เพียงแต่ว่าการสื่อสารการแสดงการอธิบายบางครั้งก็ ไปสัมพันธ์กับกลุ่มคนบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ทำให้ข้อความอาจจะแตกต่างกัน ในด้านพยัญชนะแต่ว่าจะเหมือนกันในเนื้อหา คือหมายความมันจะออกมาในรูปของวจีสุจริตดังกล่าว พระเจ้าได้ทรงแสดงไว้ในขุตตกนิกายพระธรรมบท ก็เป็นการแสดงระดับค่อนข้างประณีตหน่อยนะว่า ผู้ใดพึงกล่าวถ้อยคำอันไม่เป็นเหตุให้ใครๆขัดใจ ไม่หยาบคายเป็นเครื่องให้รู้ความได้และเป็นคำจริง เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ นัยยะแห่งพระพุทธดำรัสข้อนี้เป็นการแสดงถึงลักษณะของวาจา โดยเฉพาะคือคนที่เราพูดด้วยหรือพูดถึง มีกุศลเจตนามีมิตรไมตรีเคารพนับถือเมตตากรุณา เอ็นดูก็แล้วแต่นะฮะคือพูดง่ายๆว่าเป็นความรู้สึกดีต่อคนที่เราพูดด้วย เพราะวาจาที่พูดออกไปก็ ไม่ทำให้เขาขัดใจ แม้ในบางครั้งบางคราวอาจจะเป็นคำ ดุด่าตำหนิท้วงติงห้ามปรามตักเตือน แต่ว่าคนฟังก็เข้าใจว่ามันเป็นกุศลเจตนาคือเป็นความหวังดีของผู้พูด เขาก็พร้อมที่จะยอมรับฟังโอวาทในลักษณะนั้นโดยความเคารพ แล้วเมื่อเขาปฏิบัติตามคำบอกกล่าวชี้แนะเหล่านั้น ก็จะก็ก็จะได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้นข้อความเหล่านั้นจึงต้องไม่หยาบคายนะ แต่แต่อย่างที่บอกว่าเรื่องคำหยาบคายเนี่ยมันพูดยาก จึงมองไปที่ใจมันหยาบ มันไม่ใช่ตัวคำหยาบเสมอไป เพราะว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าคนบางคนนั้นท่านมีวาสนามาอย่างนั้น ท่านพูดเพราะไม่เป็นพูดเล่นไม่มี ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็เป็นอย่างนั้นท่านก็พูดของท่านอย่างนั้น แต่ไม่มีอกุศลเจตนา ไม่ได้มุ่งประทุษร้าย ไม่ได้มุ่งทำลายใคร เพราะวาจาเหล่านั้นท่านก็ไม่ถือว่าวาจาหยาบ ซึ่งหลักการเหล่านี้ท่านจะอธิบายไว้ในคำว่างดเว้นจากคำหยาบ เรียกว่าพรุสวาจาคือวาจาหยาบ โดยท่านเล่าเป็นนิทานเทียบเคียงให้ฟังว่า แม่ได้กล่าวกับลูกชายซึ่งบ้านอยู่ในป่า ลูกชายต้องการจะไปเที่ยวแม่ก็ห้ามปรามไม่ให้ไป ลูกชายก็ยังดื้อจะไป แม่ก็เห็นว่าพูดกันไม่รู้เรื่องเลยก็ขู่บอกว่าเออไปสิ ให้ควายป่ามันขวิดให้ตายซะเลย ก็ปรากฏว่าลูกชายเดินไป ไปเจอควายป่าก็จริงๆ ก็เลยก็ยืนอธิษฐานใจเลย ว่าถ้าแม่พูดคำพูดนั้นด้วยใจ ในฐานะที่เป็นลูกดื้อดึง แม่ห้ามไม่ฟังก็ขอให้ควายป่าขวิดไปเถอะ แต่ถ้าแม่พูดด้วยปากเจตนาของแม่จริงๆไม่ต้องการให้ควายขวิดอย่างนั้นหรอก ก็ขอให้แกรอดปลอดภัย ปรากฏว่าควายยืนดูอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็เดินหลีกไปในทางอื่น นั่นก็แสดงเห็นว่าคำมันหยาบแต่ว่าเจตนาไม่หยาบก็ชื่อว่าไม่หยาบ ก็อย่างที่บอกไว้นะฮะว่าในเรื่องศีลเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่เจตนา ถ้าขาดเจตนา ก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดศีลหรือว่าผิดไม่เต็มที่ เช่นเราเดินไปแล้วก็เหยียบสัตว์ตายอย่างเงี้ยเราก็ไม่เจตนาจะเหยียบสัตว์แต่มันเจตนาเดิน ก็ตามปกติแล้วในแต่ละวันที่เราเดินก็ดีขับรถก็ดีเนี่ยไปตามถนนหนทางมันก็เยอะนะ อาจจะเหยียบสัตว์ตายก็ได้ แต่ว่าเจตนาไม่มี เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ได้ถือว่าขาดศีล วาจาที่ทรงแสดงอีก นัยยะหนึ่งก็คือเป็นเครื่องให้รู้ความได้ หมายความสื่อสารและคนฟังก็เกิดความเข้าใจ และเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง ทีนี้เกณฑ์กำหนดความจริงของวาจาเนี่ยมันไม่ใช่จริงระดับ ปรมัตถธรรมอะไรนะฮะบางครั้งบางคราวมันก็เป็นความจริงตามประสาทสัมผัส เพราะระดับศีลนี่เขาไม่ได้เอาสมบูรณ์นะ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หมายความว่าจริงตามประสาทสัมผัส เราเห็นมายังไงเราก็พูดอย่างนั้น ได้ทราบได้ยินมายังไงก็พูดอย่างนั้นได้ทราบมายังไงก็พูดอย่างนั้น ได้รู้มายังไงก็พูดอย่างนั้นมันเลยไปเชื่อมโยงกับความคิด ที่เรียกว่าจินตกวีบ้างปฏิภาณกวีบ้างนะคำพูดแบบกวีบางทีมันก็ เกินจริงไปหน่อย แต่ว่ากวีก็เห็นอย่างนั้นจริงๆ เวลาท่านพูดออกไปท่านเขียนออกไปแสดงออกไปก็ไม่ได้ถือว่าเป็นวจีทุจริต มันเป็นภาษาที่เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจ เราสังเกตว่าแรงพลังศรัทธาก็ดีพลังของความรักก็ดีพลังของความกลัวก็ดี บางทีมันก็พูดเกินจริง เพราะงั้น วาจาเช่นนี้ท่านจึงไม่ถือว่าเป็นวจีทุจริต ทีนี้คนถึงสามารถควบคุมวาจาในลักษณะนี้ได้เนี่ย ในที่นี้ทรงเรียกคำว่าพราหมณ์ พราหมณ์ก็แปลว่าผู้ประเสริฐนะในความหมายนี้ก็หมายระดับผู้ประเสริฐ แล้วอาจจะเป็นคนที่ลอยบาปธรรมจะได้คือละบาปธรรมจะได้ คำว่าพราหมณ์ในภาษาพระพุทธศาสนาขึ้นอยู่กับว่าไปอยู่ตรงไหน บางทีก็หมายถึงพราหมณ์ทั่วไปเนี่ยฮะคนในวรรณะพราหมณ์ บางทีหมายถึงคนที่ปฏิบัติธรรมะ เช่นอย่างนี้กล่าววจีสุจริตอย่างนี้ มีเกณฑ์ว่าวาจาที่กล่าวนั้นไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใครๆแล้วก็เป็นคำที่ไม่หยาบคาย สามารถสื่อสารให้เกิดความเข้าใจได้แล้วก็เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง ก็องค์ประกอบก็สี่อย่าง คือหนึ่งเป็นคำที่ ไม่เบียดเบียนตนเองให้เดือดร้อนไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้เดือดร้อน แล้วเป็นคำที่ไม่หยาบคาย มีความชัดเจนกระจ่างเข้าใจได้ แล้วก็เป็นคำจริงคือไม่โกหก ก็ถือว่าใช้ได้ก็เป็นวจีสุจริต แต่เราสังเกตนะครับว่าทั้งหมดที่จริงมันก็อยู่ในวจีสุจริตสี่นั่นแหละ แต่ว่าเป็นปริยายคือนัยยะหนึ่งนัยยะหนึ่งที่ทรงแสดง แก่บุคคลซึ่งแตกต่างกัน ในขุตตกานิกายสุตตนิบาต ก็ทรงแสดงว่าผู้ใดไม่โกรธไม่สะดุ้งไม่โอ้อวดไม่รำคาญพูดด้วยปัญญาไม่ฟุ้งซ่าน ผู้นั้นแลชื่อว่าเป็นมุนี มีวาจาสำรวมแล้ว เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นการพูดถึง สภาพในด้านจิตใจ แล้วก็เปล่งออกมาทางวาจา แล้วก็แสดงอาการออกมาทางกาย หมายความว่าใครก็ตามที่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ โดยการ มันน่าจะโกรธแต่ไม่โกรธ เพราะในการไม่โกรธเนี่ยโอกาสจะพูดคำหยาบเนี่ยพูดยากนะ แล้วก็ อาจจะถูกข่มขู่คุกคามโดยวิธีการต่างๆแต่ก็ไม่สะดุ้งไม่สะเทือนไม่หวั่นไหว เป็นการสื่อสารตามความเป็นจริงคือไม่โอ้อวด ที่เรื่องของการโอ้อวดวันก่อนเนี่ยมี อาจารย์จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็อธิบายเรื่องการฝึกจิตเรื่องพลังจิตเรื่องจิตตานุภาพอะไรนี่นะ คือเราอ่านแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ปรากฏว่าพวกออ ย. ถือว่าเป็นการโฆษณาเกินจริง ฟ้องร้องแจ้งความให้ตำรวจจับก็ตลกดีเงี้ยนะนะ คืออำนาจของรัฐเนี่ยคนของรัฐเนี่ย คือบางทีเนี่ยมันเกินกรอบที่เรามีความสามารถ ก็คล้ายๆกับสปสนะฮะสำนักปฏิรูปการศึกษาเนี่ยเขาตั้งให้ทำหน้าที่ปฏิรูปการศึกษา ซึ่งมันมีนัยยะที่ลึกซึ้งวิจิตรพิสดารมากอยู่แล้วนะ แกมาปฏิรูปศาสนาซึ่งเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งแล้วมาปฏิรูปศิลปะซึ่งเป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งมาปฏิปฏิรูปวัฒนธรรมซึ่งเป็นอีกศาสตร์หนึ่งได้ไปกันใหญ่เลย คือเก่งไปสารพัดเลย มีด็อกเตอร์คนหนึ่งก็ถามว่า ผมไม่เข้าใจว่าคนเหล่านี้คิดว่าตัวเองเป็นอะไร ทำไมจึงกล้าหาญชาญชัยไปปฏิรูปได้ทั้งสี่เรื่องนะ เรียนมาจากไหนรู้มาจากไหนเก่งกาจสามารถมาจากไหน จึงไปปฏิรูปได้ขนาดนั้นนะศาสนานี่เขามีอายุเป็นพันพันปีนะ ศิลปะนี่เขาก็มาเป็นพันปีวัฒนธรรมก็มาเป็นพันปี ตัวเองเรียนมากี่วันจบอะไรมามีความรอบรู้ขนาดไหน จึงไป ลงมือปฏิรูปเรื่องขนาดนี้ อันนี้ก็คือคือคนบางทีคนของรัฐเนี่ยนะ เวลาได้อำนาจแล้วเนี่ย มันหลงอำนาจ คือใช้อำนาจจนไม่รู้ว่า คือการที่เราชี้ผิดคนอื่นได้เนี่ยเราต้องรู้ว่าถูกยังไง เราปฏิเสธว่าไม่มีเนี่ยเราต้องรู้ว่ามีนี่อย่างไรด้วย มันไม่ได้ใช้อำนาจเอา แล้วก็ที่จริงมันเป็นเสรีภาพทางวิชาการ ในด้านวิชาการนั้นเราจะเห็นว่าวิชาการบางอย่างเนี่ย มันก็ยากต่อการจะพิสูจน์ถ้าคนไม่ศึกษามาก็พิสูจน์ไม่ได้ แต่ก็เป็นวิชาการที่มีการศึกษามีการพิสูจน์ตรวจสอบ แต่ดูที่เขาอธิบายมันก็ไม่เห็นเรื่องมันวิจิตพิจารณาอะไรลี้ลับอะไรมันเรื่องธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะแม้แต่พวก ก็เรียกว่าอะไรล่ะ พวกเวทมนต์คาถาเนี่ยก็ยังทำได้นะขนาดเวทมนต์คาถาเนี่ย ก็ยังทำได้เรื่องขนาดนั้นนะ แต่ว่าตัวเองก็ไม่รู้ว่า จิตที่เป็นอาณาจักรที่เร้นลับมหัศจรรย์ก็สามารถฝึกคนให้เป็นพระอรหันต์ได้นะ สามารถฝึกสัตว์ให้เชื่องได้ สามารถที่จะนอนบนตัวเสือได้นะเสือนอนเนี่ยไปนอนบนเสือได้โดยเสือไม่กัดเนี่ย นั่นก็คือจิตตานุภาพมันเป็นเรื่องของ จิตที่ฝึกมาดีพอจิตที่ฝึกมาดีก็คุมจิตได้นะคุมจิตได้ก็ไม่สะดุ้ง เวลาจะพูดเขาก็พูดตามความเป็นจริงคือไม่โอ้อวด เพียงแต่ว่าถ้าเป็นพระเนี่ยมันมีวินัยบัญญัติเอาไว้แม้ทำได้เนี่ยก็ห้ามพูด เพราะอะไรเพราะว่าเวลาพูดไปแล้วเนี่ยคนเขาหาว่าเท็จเท็จก็ด่าก็ด่าก็บาปเปล่าๆแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมามันเป็นเรื่องเฉพาะตัวคนนั้น เป็นคุณสมบัติที่ทำได้เฉพาะตัว คล้ายๆกับนกบินได้เนี่ยเราจะเชื่อว่าเชื่อเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยไม่รู้มันก็บินได้ของมันนะ ถ้าเราไม่เคยเห็นนก คนที่ไม่เคยเห็นนกก็ไม่เชื่อว่ามีสัตว์บินได้ แต่ที่จริงมันก็คือบินได้ของมัน มันไม่อยู่ที่ใครเชื่อหรือไม่เชื่อมันเป็นศาสตร์มันเป็นธรรมชาติมันเป็นกรรมพันธุ์มันเป็นกฎ ที่มีอยู่เป็นอยู่แล้วนะฮะ เพราะในแวดวงของการฝึกจิตเนี่ยเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งโดยเฉพาะเลย แล้วคนจะต้องศึกษามานาน ต้องผ่านการฝึกปรืออบรมกันมาแล้วก็ฝึกจิตได้ดี แม้เรื่องที่น่ารำคาญท่านก็ไม่รำคาญ นั่นก็แสดงว่าอานุภาพจิตที่มันฝึกมาดีเนี่ย ทำให้ไม่หวั่นไหวไปกับเรื่องต่างๆกำลังทำงานอยู่มีคนส่งเสียงดังมีสุนัขกัดกันมีหมาเห่าหอนอะไรเนี่ยก็เฉยๆนั่นคือที่จริงก็จิตที่มันฝึกมาดี มันไม่ฝึกจิตมามันก็ลงไปทะเลาะกับสุนัขอยู่ข้างบ้าน แต่ถ้าคนที่ฝึกจิตมาเนี่ยเขาก็ปลงใจได้ทั้งเรื่องสุนัขเขาก็เป็นอย่างนั้นธรรมดาของเขา ปล่อยก็ไป เวลาจะพูดจาอะไรเนี่ยเขาพูดโดยเหตุโดยผลโดยสติปัญญา หมายความว่า พูดเรื่องอะไรพูดกับใครพูดเรื่องอะไรพูดไปพูดอย่างไรพูดไปแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจโดยวิธีใด แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งคือเขาจะรับประโยชน์อย่างไรจากการพูดในลักษณะนั้น เพราะการใช้ปัญญาในการสื่อสารจะเรื่องอะไรก็ตามนะ นั่นเป็นหลักการประการหนึ่งของพุทธ ซึ่งถ้าอย่างนั้นก็แสดงมาต้องไม่ฟุ้งซ่านนะเพราะปัญญาวินิจฉัย ตัดสินลักษณะอารมณ์ของตัวเองก็กลายเป็นคนไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ฟุ้งซ่านก็สงบ ใจก็สงบสงบมันก็ออกมาทางกายสงบวาจาสงบ มุนีนั้นเราแปลว่าผู้สำรวมแต่ในที่นี้เน้นอย่างเดียวเน้นที่สำรวมวาจา เพราะอะไรเพราะท่านท่านสำรวมเข้าถึงใจของท่านเนี่ยเราก็ไม่รู้ เราก็สังเกตได้จากอาการกายอาการวาจาส่วนใจนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวท่าน จึงนี้ไอจิตตานุภาพจึงเป็นเรื่องเฉพาะตัวคนคนนั้น มันไม่มีใครที่จะไป พิสูจน์ทดสอบว่าท่านมีหรือไม่มีได้ แล้วแต่ว่าตัวอย่างของบุคคลเนี่ย คนที่ฝึกจิตมาอย่างดี เช่นสมมติว่า พระนเรศวรมหาราชเผชิญหน้าท่ามกลางข้าศึกอยู่ ข้าศึกอยู่ข้างหน้าเป็นแสน ลงเข้าไปโดยช้างเพียงสองเชือก แล้วก็คนก็ไม่ถึงสิบคนนะนะ ก็เรียกว่าสิบกว่าคนกันแล้วกันนะฮะข้างล่างแปดข้างบนก็เราหก นะก็สิบสี่สิบห้าสิบหกทั้งช้าง อยู่ท่ามกลางตรงนั้นแต่ว่าพระไทยเนี่ยมีความกล้าหาญไม่สะดุ้งไม่หวาดหวั่นไม่พรั่นพรึง พลิกสถานการณ์จากเป็นรองทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นต่อได้แล้วก็เอาชนะพระมหาปราชาได้ ก็ถามว่าคนที่จิตปกติเนี่ยทำได้เปล่า จิตที่ไม่ได้ฝึกปรือมันทำอย่างนั้นได้ไหม มันก็ทำไม่ได้ มันต้องอาศัยคนที่ฝึกปรือมา คนทั่วไปมันก็ตกใจ วิ่งหนีข้าศึก เพราะงั้นทั้งหมดเนี่ยจึงมันไปเชื่อมโยงกับใจ เชื่อมโยงกับเจตนาหรือความจงใจของบุคคลเหล่านั้น ในข้อต่อไปนะพระโพธิสัตว์ท่านแสดงไว้ว่า คนเขาย่อมไม่กล่าวในเรื่องใด ไม่ถูกผูก ก็ติดในเรื่องนั้น ผู้มีปรีชาย่อมกล่าวในเรื่องใดแม้ถูกผูกก็หลุดไปจากเรื่องเหล่านั้น หมายความว่าคนเราเนี่ย บางครั้งบางคราว แม้เราจะไม่ไปไปผูกพันกับอะไร แต่พอดีมันพูดไม่เป็นเนี่ย พูดไม่เป็นก็กลายเป็นผูกพัน เพราะอะไรเพราะไม่ฉลาด แล้วท่านเล่าถึง พราหมณ์ท่านหนึ่ง เป็นพ่อของโสมทัตปุโรหิต ที่ท่านไปต้องการจะจะไปขอโคจากพระราชา เพราะว่าโคที่ท่านไถนามันตายไปตัวหนึ่งท่านก็ต้องการได้โคที่สอง ลูกชายก็แนะนำวิธีพูดกราบทูลราชา เป็นใจความว่าข้าพระองค์ไถนาด้วยโคสองตัวในโคสองตัวนั้นตัวหนึ่งตายไปแล้ว ขอสมมติเทพเนี่ยได้โปรดประทานโคตัวที่สองแก่ข้าพระองค์ อาศัยที่ท่านพูดไม่เป็นเนี่ย แล้วเกิดตื่นเต้น ท่านก็บอกว่าข้าพระองค์ไถนาด้วยโคสองตัว แต่ว่าโคตัวหนึ่งมันตายไป นะขอพระองค์ได้โปรดรับเอาโคตัวที่สองไปเสียด้วย คือแทนที่จะไปขอโคเขาเนี่ยก็กลับไปบอกให้โคเขา พระราชาก็รู้นะฮะว่าพราหมณ์กล่าวพลาด ก็รับสั่งถามปุโรหิต ว่าเป็นไงที่บ้านนี่มีโคเยอะอะ ท่านก็บอกว่าโคที่พระองค์พระราชทานไปก็มีเยอะอะ พระราชาก็ชอบใจ ก็เลยพระราชทานโคให้มากกว่าที่ขอ เพราะการสื่อสารการพูดเนี่ย คือบางทีมันลิ้นพันคอตัวเอง จึงจำเป็นจะต้องระมัดระวัง แล้วก็มีปัญญาวิเคราะห์ตรวจสอบ บางเรื่องบางเรื่องถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยอย่างที่บอกว่าพูดไปสองใบเบี้ยยิ่งเสียตำลึงทองเนี่ยเป็นหลักการที่โบราณท่านแนะเอาไว้ บางเรื่องบางเรื่องมัน ไปผูกมัดตัวเอง อย่างที่ท่านกล่าวไว้ว่าก่อนจะพูดเราเป็นนายของคำพูดแต่เราจะพูดหรือไม่พูดก็ได้ แต่เมื่อพูดไปแล้วมันผูกมัดตัวเองคำพูดนั้นก็จะเป็นนายของเรา ดังนั้นคนที่จะพูดเรื่องอะไรที่จะสื่อสารเรื่องอะไรเนี่ยจึงจะต้องอาศัยความฉลาด แต่ถ้าเป็นคนเขลา เวลากล่าวเรื่องอะไรเนี่ยแม้จะไม่ผูกมัดตัวเองมาก่อนแต่ว่าพอพูดไปเลยผูกมัดตัวเองเลย บางทีรับ รับหรือปฏิเสธเนี่ยอาจจะผูกมัดได้นะฮะแม้แต่รับคำเดียวครับหรือว่าไม่เนี่ย ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยทีมันก็ปฏิมัดเอ่อผูกผูกมัดตัวเองได้ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ปัญญาพิจารณาสอดส่อง มองให้เห็นคุณมองเห็นโทษของการพูด เรื่องบางเรื่องก็นิ่งเสียบ้าง อย่างที่ท่านสอนไว้เป็นรูปของ ของลิงสามตัวที่ว่าปิดปากปิดหูปิดตานะฮะ คือบางทีมันก็ต้องปิดแต่บ้าง ท่านเขียนอธิบายไว้ข้างล่าง ว่าปากเป็นปูหูตะกร้าตาตะแกรงปากไม่แพร่งหูไม่อ้าตาไม่เห็น เป็นหลักธรรมนำให้หัวใจเย็นคนควรเป็นเช่นนี้บ้างในบางคราว นั่นก็แสดงให้เห็นว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าพูดไปแล้วมันเสียเรื่องหรือว่าเกิดเรื่องหรือไม่ไม่ได้เรื่องเนี่ย มันก็หยุดพูด ฟังไปไม่ได้ประโยชน์อะไรฟังไปแล้วจิตใจไม่สบาย เรื่องบางเรื่องมันนอกวิสัยสุดทางที่จะแก้ไข เราก็ไม่ใส่ใจในเรื่องเหล่านั้น คือไม่ดูซะบ้างไม่ฟังซะบ้างไม่พูดซะบ้าง เป็นวิธีการสำรวมวาจา มันไม่ได้หมายความว่าห้ามพูดหรือว่าพูด แต่ขึ้นอยู่กับว่าอะไรควรพูดหรือไม่ควรพูด แต่ควรพูดมากน้อยแค่ไหนเพียงใด มันก็มองที่ประโยชน์จากการไม่พูดหรือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการพูดนี่เป็นประการสำคัญ ถ้าพูดไปแล้วเกิดประโยชน์มันก็พูดถ้าพูดแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็งดเว้นไม่พูด เพราะเรื่องประโยชน์นี่จะเป็นเกณฑ์กำหนดอยู่ตลอดในเรื่องของการใช้วาจาหรือแม้แต่การทำอย่างอื่นก็เหมือนกัน ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี